สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับนี่ หญ้าหยาดน้ำค้างเนาะจ้า มื้อนี้จะนำเสนอในลักษณะว่า พืชในท้องไร่ท้องนาเฮาเนาะจ้า ที่เพิ่นมีประโยชน์ อันนี้ก็อยู่ในตระกูล เป็นพวกหญ้า เป็นต้นหญ้าหยาดน้ำค้าง ที่ได้ชื่อว่าหญ้าหยาดน้ำค้าง เพราะว่าเวลาตอนเช้าๆ น้ำค้างจะตกลงมานะจ๊ะ จะทำให้มาติดอยู่บนนี่แหละจ้ะ ดอกของเพิ่นนี่แหละจ้ะ แล้วก็เพิ่นมีอีกชื่อหนึ่งก็คือว่า <coughs> จอกมีหวายว่าซั่น จอกก็หมายถึงแก้วแล้วเนาะ สำหรับภาษาอีสาน คำว่าจอกก็คือหมายถึงแก้วละจ้ะ เพิ่นอาจสิน้ำค้างติดลงไปนี่ ไอ้บนตัวเพิ่นเนี่ย สิบ่มีวันแห้งละค่ะ ก็เลยเอิ้นว่าจอกมีหวายเนาะ แต่เพิ่นอยู่ในตระกูลหญ้าหยาดน้ำค้างนี่จะมีหลายชนิดเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นที่พิเศษก็คือเป็นหญ้าที่ใช้จับแมลง เพิ่นจะเวลาน้ำค้างมาติดอยู่ดอกเพิ่นนี่จ้ะ อยู่ต้นเพิ่นนี่ จะทำให้มีเมือกเหนียวๆ เวลาแมลงบินมาเกาะก็จะทำให้ออกไปไม่ได้ ทำให้ติดอยู่ในดอกนี่แหละค่ะ ในต้นนี้ทำให้แมลงตายเนาะจ้ะ ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้จะเป็นฤดูของเพิ่นละจ้ะ เพราะว่าตอนนี้มีน้ำหมอกน้ำค้างเยอะเนาะค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาว ก็จะเฮ็ดให้มีน้ำค้างมาเกาะอยู่บริเวณกีบของเพิ่นนี่จ้ะ บริเวณต้นของเพิ่น อันนี้บ่แม่นดอกเลยค่ะ เด้อค่ะ นี่คือต้นนะคะ แต่ดอกของเพิ่นจะเป็นอีกสีหนึ่ง แต่มันยังไม่มีดอกตอนนี้ก็เลยหารูปไม่ได้จ้ะ นี่คือหญ้าหยาดน้ำค้างที่กินแมลง และมีชื่อว่าจอกมีวายนะคะ เดี๋ยวจะเล่าสรรพคุณให้ฟังตอนหลังเนาะจ้ะ อีกชนิดหนึ่งก็คือหยาดน้ำค้างเหมือนกันจ้ะ หญ้าหยาดน้ำค้างเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่นจะชื่อว่าจอก โอ้ ไม่ใช่ มองมิวาย มองนี่ก็คือแบบนี้ค่ะ มองภาษาอีสานก็คือเป็นประมาณอวนนะคะ เพิ่นจะเรียกเพราะว่ามีใยออกมานี่เนาะ กิ่งก้านเป็นใยออกมา คล้ายๆเป็นตาเหมือนอวน ก็คือมองบ้านเฮาเลยค่ะ เพิ่นก็คือว่ามองไม่วาย บ่แม่นว่ามองเห็นหรือว่าจั่งซี้ แต่อาจสิแปลความหมายบ่ถูกเนาะ ถ้าพี่น้องรู้ก็เม้นมาอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นอยู่ในตระกูลเดียวกันจ้ะ ตระกูลที่ดักจับแมลงนี่ค่ะ เพิ่นจะมีขนๆออกมา เวลาน้ำค้างหล่นลงมาติดตรงขน จะทำให้เป็นเมือกเหนียวๆ เวลาแมลงมาไต่ ก็จะทำให้ออกไปไม่ได้ แล้วก็แมลงก็ตาย อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับหญ้าหยาดน้ำค้าง แต่จะมีอีกหลายชนิดนะ ที่สามารถดักจับแมลงได้ ที่เคยลงไปก็มี แต่ว่าบ่ได้เล่าถึงสรรพคุณของเพิ่นก็คือ ดอกทิพย์เกสร แล้วก็ดอกสร้อยสุวรรณา ก็นี่ก็ใช้จับแมลง จะมีดุสิตา ก็มีจ้ะ แต่สำหรับด้านสมุนไพรก็มีนะคะ เพิ่นว่าใช้ทั้งต้นนี่ ไปตากแห้ง แล้วก็เอามาดองเหล้าแก้ท้องมาน ทั้งต้นสดก็สามารถขยี้ทาแก้กลากเกลื้อน ไฟลามทุ่ง งูสวัด ใช้เป็นยาแก้บิด ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ แก้ไข้มาลาเรียจ้ะ สรรพคุณทางยาก็มีนะคะ สำหรับต้นหญ้าที่มีประโยชน์ในท้องไร่ท้องนาของเฮาเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าพี่น้องจะใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณให้เป็นอย่างดีเด้อจ้ะ ก่อนที่จะนำมาใช้ สำหรับทางช่องก็ได้นำเนื้อหาสาระดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์พี่น้อง มาเสนอพี่น้องเป็นประจำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปกับดอกมองไม่วายสวยๆ มองบ่วายเด้อ เพิ่นจะเอิ้นแบบภาษาอีสานเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ